แม่น้ำลพบุรีล้นแนวกระสอบทรายไหลเข้าท่วมบริเวณหมู่บ้านช้างวังช้างอยุธยาแลพเนียดตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยาควานช้างต้องเร่งอพยพช้าง แปดสิบห้า เชือกไปอยู่ที่บริเวณพเนียดคล้องช้างเป็นการชั่วคราวก่อนแต่ถ้าหากระดับน้ำสูงขึ้นอีกก็ต้องย้ายช้างทั้งหมดออกจากพื้นที่ รองปลัดกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในเขตบางพลัดสั่งเตรียมความพร้อมเสริมคันกั้นน้ำและตั้งกระสอบทรายป้องกันน้ำไหลบ่าเข้าท่วมชุมชนในบริเวณที่ไม่มีแนวป้องกันน้ำท่วมขณะที่ระดับน้ำบริเวณปากคลองตลาดอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรต่ำกว่าระดับคันกั้นแม่น้ำเจ้าพระยายังไม่มีผลกระทบจากน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนเจ้าพระยา ฝนตกหนักเกือบทุกพื้นที่ในกรุงเทพมีรายงานจุดเร่งระบายน้ำในถนนสายหลากหลายจุดส่วนที่อุโมงค์ทางลอดใต้แยกดินแดงมีน้ำท่วมขังช่วงบริเวณกลางอุโมงค์เป็นระยะทางกว่า ห้าสิบ เมตรระดับน้ำสูง ยี่สิบ เซนติเมตรรถไม่สามารถสัญจรได้ต้องปิดการจราจรชั่วคราว